อันนี้เป็นแม่ควายของคุณลุงเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ครับครับครับผสมเอง
คุณลุงเลี้ยงควายมา ดั้งเดิมนานหรือยังคะคุณลุง
เริ่มตั้งแต่ปี สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าปีนี้ปีหกสี่โหหลายปีเหมือนกันนะคะเนี่ยยี่สิบกว่าปีสิคะเนี่ย
ทีแรกก็ ทีแรกก็เลี้ยงควายอ้วนควายอีสานขาย
ควายเนื้อเหรอคะคุณลุง
ครับ
คุณลุงเลี้ยงควายมาตลอดเลยหรือว่ายังไงอะคะ
เลี้ยงมาตลอดเลี้ยงอ้วนขายอ้วนขายมาตลอดพอดีภูมิกับเขาแนะนำให้เจอแม่ที่นี่มาเหมาะให้
ผู้กำกับคือผู้กำกับ
อเนก
ท่านอเนกใช่ไหมคะอืม
เขาบอกว่าเจอแม่มาเหมาะมันต้องเอาแม่ใหญ่แม่ตัวเอา <coughs> ดูรังนมดีๆดูอะไรดีมันผสมเทียมขยายทีหลัง
อ๋อก็คืออ่าท่านท่านรอง
ครับ
คือให้คำแนะนำกับคุณลุงอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วเมื่อก่อนคุณลุงเลี้ยงควายเนื้อนี่กี่ปีอะคะคุณลุง
ครับ โอ้หลายปีมาเริ่มปรับปรุงก็ไปปีห้าสาม
ไอ้อย่างแม่ส้มช้าตัวเนี้ยคุณลุงคุณลุงเป็นควายมาจากที่ไหนอะไรยังไงอะคะคุณลุง
พ่อคือว่าพ่อพ่อของปานสุรินทร์
พ่อเป็นปาน
ปานสุรินทร์
อ่าปานสุรินทร์
ผมผสมเทียมก็โน่นแม่เขาโน่น
อ๋อ
สร้อยทอง
อ๋อใช่ใช่ปานสุรินทร์นี่
เนี่ย
ผิวดูหน้าตาของเขาอะไรอย่างนี้ตัวนี้อย่างส้มช้างอยู่กับคุณลุงมานานกี่ปีแล้วคะเนี่ย
เริ่มเริ่มมาปีห้าห้าห้าสาม
ห้าสามโอ้ก่อนเขามาก่อนพี่เต๋ออีกอะ
เริ่มเริ่มปรับปรุงนะ
<laughs> ตัวนี้ถือว่าสวยงามมากเลยค่ะคุณตัวนี้ได้ข่าวว่าเดินสายประกวดด้วยใช่ไหมคะคุณลุง
ได้ไปสองสองครั้ง
สองครั้งประกวดที่ไหนบ้างคะคุณลุง
อุทัยกับนครสวรรค์
โอ้แล้วมีรางวัลเขาเข้ารอบอะไรบ้างคะ
ได้ได้ได้ที่หนึ่งอันดับหนึ่ง
โอ้ตัวนี้เหรอคะ
อันดับหนึ่งนครสวรรค์
ว้าวไม่ธรรมดานะคะแม่ส้มเช้าของเรานะคะ
เป็นลูกของแม่สร้อย
โอ้
ผสมเทียมจากแม่สร้อยมาปลาทุเรียนผสมจากโน่นออกมาเป็นเป็นส้มเช้า
ค่ะปาน เป็นส้มเช้าอ๋ออันนี้คือลูกของปานสุรินนะคะ
ลูกปลาสุรินทร์
ปานสุรินเขาเขาลำตัวยาวมากเลยแต่เขาใหญ่กว่าแม่เขานะคะเนี่ยดูหน้าตาเขาวงเขาของเขาสวยมากเลย ผิวพรรณสวยงามดูแข้งขานะคะดูอะไรครบทุกอย่างเลยแล้วคุณลุงเลี้ยงยังไงมากคะคุณลุง
เป็นเรื่องธรรมชาติเหรอ
เลี้ยงธรรมชาติปล่อยตามธรรมชาติเลยเหรอคะคุณลุงโอ้อย่างนี้คุณลุงเลี้ยงมาสิบกว่าปีนี่ถือว่าเป็นระดับปรมาจารย์ได้เหมือนกันนะคะเนี่ย
ธรรมชาติ
<laughs> อย่างนี้คุณลุงก็มองควายลักษณะควายขาดพอสมควรสิคะคุณลุง
ครับ
แล้วมีเทคนิคในการซื้อควายดูควายยังไงอะคะคุณลุง
ก็ดูก็ดูดูใบดูช่องดูความยาวความสูงดู
ค่ะ
ดูดูหมดน่ะ
อย่างเช่นดูดูหน้าตาดูเขา
ดูหน้าตาดูเขาดูแต้มแก้มตาแต้มแก้มจุด
อ่า
ดูกระทามดูขาดูดูหางดู
ดูห่างด้วยใช่ไหม
ดูหลังตรงดูแค่ดู
แค่หลัง
ให้ตรงตรงดูแค่กว้างๆ
อ๋อก็คือดูช่วงช่วงหลังของเขาให้กว้างอะไรอย่างเงี้ย
ให้กว้างให้
อ๋อศัพท์ใหม่นะคะคุณแม่คุณแม่
ตะคุยตะคุยตะคุยแทรกตะคุยซ้อนก็ไม่เอามาทำพันตะคุยแทรกคือว่ามัน ตรงเนี้ย
เป็นยังไงคะตะคุยแทรกอะค่ะ
ตรงนี้จะเป็นสามรูเนี่ย
อ๋อสามรูแล้วตะคุยตะคุยซ้อนเป็นแบบไหนอะคะ
มันเป็นร่องนะ
อืม
เป็นร่อง เนี่ย หนึ่งเป็นร่องเนี่ย
ค่ะ
เป็นบ่อม
อ๋ออันนี้คือเรียกตะคุยซ้อนเหรอคะอย่างนี้เราก็ไม่เอาเข้ามาในข้อของเราใช่ไหมคะคุณลุง
ไม่เอา ไม่เอา
โห
ดูท้ายกว้างๆ
แล้วตัวนี้เขาส่งลูกดีไหมคะแม่ส้มเช้าอ่ะ
ส่ง ส่งลูกดีทุกตัว
อ่าฮะ